สวัสดีครับผมพ่อน้องใบเตยครับผม มื้อนี้สิมาป่นปลาทูครับผมให้ พ่อกินนะครับ ต้มปลาทูใส่ปลาแดก ต้มปลาทูใส่ปลาแดกไว้แล้วครับ สิมาคั่วบักพริก ก็สิป่นปลาทูใส่ พริกหยวกนะครับพริกหยวกเขียว ครับ เตรียม บ่เคยเฮ็ดคือเก่าครับผมก็ลองครั้งแรกคือกัน จะเป็นใส่ปลาแดกตอนนะครับผมปลาทูตัวหนึ่งครับแล้วก็มีใส่หอมแดง แล้วผมก็สิคั่วบักพริกแล้วก็อ่า พริกหยวกนะครับผม คั่วพริกหยวกก็จะทำมันให้ปู่
ขออยากคั่ว
ทำป่นปลาทูหนูเอาทัพพีใหญ่ๆไป ทัพพียาวๆเด้อ จะมีแสบดังเลยลูกโอ้ นี่ยาวๆนู่น อยู่ข้างใน มันแสบดังเลยเหรอลูก เริ่มแสบแล้ว ว่าสิต้ม เดี๋ยวป๊าป๊าทำก็ได้ลูกมันแสบดัง เรียกว่าสิต้มใส่นำกันน่ะ ย้านบ่หอมครับ เดี๋ยว คั่วเอาดีกว่า สุกบ่น้อ นี่นะครับผม ก็สิคั่วมันไหม้จักหน่อยครับให้มันหอมหอม หอมบักพริกหอม หอมแดงหอมกระเทียมใส่หัวหนึ่งครับ ใส่พริกหยวก เนี่ย ประมาณนี้ครับผม น่าจะน่าจะได้แล้วล่ะผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันครับครั้งแรกคือกันครับผมป่นปลา ป่นปลาทูนะครับผม ลองเบิ่ง แซ่บแซ่บคือเก่าพ่อว่า คั่วพริกแล้วแล้วครับ นี่ปลาทูปลาทูตัวหนึ่ง พักไว้ก่อน ผมต้มหอมแดงนำอยู่เดะ สิใส่หอมแดงต้มนำ จักสิเป็นป่นบ่บุครับผมครั้งแรกคือกันครับ จักเพิ่นป่นจั่งซี้บ่น้อเนาะ ป่นปลาทูนะครับผม อืม บ่แหลกปานใดน้อ สิออก ผมสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดคล้ายคล้ายป่นแห้งครับ ใส่เนื้อปลาทูเลย ใบเตยกินข้าวกับอะไรลูก ไข่เจียวพระอาทิตย์เนาะ ฮ้อน เนี่ย ประมาณนี้ครับ เห็นบ่น้อ เหมาะเลยบาดนี้ เพิ่นคือสิเอิ้นป่นอยู่ดอกเนาะครับแบบนี้ โอ้ หลายอยู่ ได้หลาย ใส่ผงชูรสครับ ผงชูรสกับน้ำปลาแดกที่เราต้มครับ ว้า มักข้นข้นก็เอาข้นข้นนะครับผม มีเฮ็ดแบบข้นข้นดีกว่า เฮ็ดเป็นขุย อื้อ ใส่น้ำอีกว่ะ เอ้า หายเลยน้ำ ใส่อีกก็ได้ เนี่ย ฮ้วย คืออยู่ คือป่นแล้วครับผม บาดนี้ ซิม บ่ได้ปรุงหยังหลายดอกครับ เพราะว่ามัน มันน่าจะเค็มกับน้ำปลาแดกแล้ว เนี่ย โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม ได้อยู่ได้อยู่ คืออยู่เดะล่ะ จาง จางเติมน้ำปลาครับ โอ้ ปลาเหี้ย พอละ เรียบร้อยครับ ป่นปลาทู เดี๋ยวผักใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวสิ ป่นสู่พ่อกินใหม่ สิป่นสู่เลากินแล้วก็ เก็บผักเจ้าของกินอันนี้ซ้อมซ้อมไว้ก่อนครับ อื้อหือ โอ้คืออยู่ นี่ครับผม ป่นครั้งแรกครับฝีมือนายหนวดครับผม ขอทายด้วยล่ะพี่น้อง อื้อหือ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมตำป่นครั้งแรกคือเก่าครับ เฮ็ดสู่พ่อกำนันกินนะครับผม ก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ